Every Day with God Podcast เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พลังแห่งการอธิษฐาน ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สามสิบ พระธรรมกิจการอัครทูต บทที่ สิบหก ข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ สี่สิบ พระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์ บทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงบทที่ สิบหก ข้อที่ เจ็ด เมื่อไม่นานมานี้ จัสติน เวลบี้ อาร์คบิชอป แห่งแคนเทอร์เบอรี และพีท เกรก ผู้ก่อตั้งกลุ่มอธิษฐาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ได้ริเริ่มโครงการเชิญชวนคริสเตียน นับแสนคนจากหลากหลายคริสตจักร และคณะนิกายมาร่วมเป็นคลื่นแห่งการอธิษฐาน เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐในสัปดาห์ก่อนวันเพนเทคอสต์ สัปดาห์นั้นจบลงด้วยงานชุมนุมในมหาวิหารและคริสตจักรทั่วโลกที่เต็มไปด้วยผู้คน อาร์คบิชอปได้ขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อสามสิ่งคือ ขอให้คริสเตียนทุกคนพบชีวิตใหม่ในพระเยซู ขอให้ทุกคนที่พบเห็นบางสิ่งของพระเยซูผ่านพวกคุณ และขอให้คริสตจักรเต็มล้นด้วยการทรงสถิตของพระเยซู พีท เกรก อธิบายว่านี่เป็นการเคลื่อนไหวจากระดับรากหญ้าขึ้นไป และเขาได้รับการสัมผัสใจเมื่อได้ยินเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ที่อธิษฐานเผื่อเพื่อนห้าคน และมีสามคนในนั้นได้มาเป็นคริสเตียน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการอธิษฐานเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับที่ร่างกายต้องการอาหารทางกายภาพ จิตวิญญาณก็ต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณ การอธิษฐานไม่เพียงเปลี่ยนแปลงตัวเราเท่านั้น แต่ยังมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ผู้คน และแม้แต่ประวัติศาสตร์ได้ ชาลส์ สเปอร์เจียน นักประกาศ และเทศนาชาวอังกฤษ เคยกล่าวไว้ว่า การอธิษฐานเป็นเหมือนเส้นประสาทเล็กๆที่ขับเคลื่อนกล้ามเนื้ออันทรงฤทธิ์ พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า สอนเราว่า พระยาเวห์ทรงอยู่ห่างไกลจากคนอธรรม แต่ทรงได้ยินคำอธิษฐานของคนชอบธรรม คำอธิษฐานของคุณสามารถสร้างความแตกต่างให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ผู้เขียนสุภาษิตอธิบายว่า คนชอบธรรมคือคนที่ดำเนินในทางซื่อตรง รับฟังคำแนะนำและรักษาความบริสุทธิ์ในความคิด โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสอง บอกกับเราว่า ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูก็เป็นคนชอบธรรม ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเรา ในกิจการบทที่สิบหก เราเห็นว่าอะไรทำให้คริสตจักรยุคแรกทรงพลังนัก เหตุผลหนึ่งมาจากชีวิตแห่งการอธิษฐานของผู้เชื่อกลุ่มแรก ในกิจการบทที่สิบหกข้อที่สิบหก บอกว่า เมื่อเรากำลังออกไปอย่างที่สำหรับอธิษฐาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เพียงอธิษฐานตามลำพัง แต่พบกันเป็นประจำเพื่ออธิษฐานร่วมกัน เปาโลและสิลาสแสดงให้เห็นถึงพลังของการอธิษฐานในพระนามพระเยซู เมื่อเปาโลสั่งผีที่อยู่ในหญิงสาวคนหนึ่งว่า ในพระนามพระเยซูคริสต์ ข้าสั่งให้เจ้าออกมาจากเธอ ผีนั้นก็ออกมาทันที พระนามของพระเยซูมีพลัง ไม่มีมารตนใดสามารถต่อกรกับพระองค์ได้ หลังจากนั้นเปาโลและศิลาสถูกจับ ถูกเฆี่ยน และถูกขังไว้ในคุก แต่พวกเขากลับอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แม้ในสถานการณ์ยากลำบาก และแม้จะเกิดแผ่นดินไหว และประตูคุกเปิดออกทั้งหมด แต่พวกเขาไม่ได้หนีไปไหน กลับเลือกที่จะอยู่และนำนายคุกกับครอบครัวมาถึงพระคริสต์ เมื่อนายคุกถามว่า ข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ เปาโลและศิลาสได้อธิบายเรื่องพระเยซู และทั้งครอบครัวก็เชื่อและรับบัพติศมา ในพันธสัญญาเดิมจากหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสอง และบทที่สิบห้าข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า เราเห็นว่าการอธิษฐานสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ ในขณะที่กษัตริย์หลายองค์ทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์ พระเจ้ากลับตรัสว่า เพราะเห็นแก่ดาวิด เพราะว่าดาวิดทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ การเชื่อฟังของดาวิดยังคงส่งผลกระทบแม้หลังจากเสียชีวิตไปแล้ว พระเจ้าทรงให้เกียรติคำอธิษฐานของเขาอีกหลายชั่วอายุคน พระเจ้าตรัสกับดาวิดว่า ราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และดาวิดได้อธิษฐานขอให้พระสัญญานี้เป็นจริง ในพระคริสต์ ทางการสิ้นพระชนและฟื้นคืนพระชนของพระเยซู เราเป็นคนชอบธรรมต่อพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้นคำอธิษฐานของเรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์เหมือนกันกับดาวิดได้เช่นกัน ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่ามีช่วงเวลาไหนในชีวิตของคุณ ที่เห็นว่าคำอธิษฐานได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณเอง หรือของคนรอบข้าง คุณจะสามารถสร้างวินัยในชีวิตแห่งการอธิษฐานร่วมกันกับผู้อื่น เหมือนคริสตจักรยุคแรกได้หรือไม่ อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณที่พระองค์ทรงสดับฟังคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม ซึ่งเราได้รับสิทธินั้นผ่านทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอทรงโปรดช่วยเราให้ดำเนินชีวิตแห่งการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในการอธิษฐานส่วนตัว และในการสามัคคีธรรมร่วมกันกับพี่น้อง ให้คำอธิษฐานของเรามีฤทธิเดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนสถานการณ์ และนำผู้คนมารู้จักพระองค์ เพื่อพระนามของพระเยซูจะได้รับการยกย่องสูงสุดในโลกนี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ